อ้ที่เหลือเด็กกำล,<ะ>ลังเตามมาเลียงชานมเด็ก,ดก,กัน่อะไรมาเยอะแยะกท่าแ้วไันก่อนกินให้อร่อยนะคะ อร่อยค่ะอาร์วีเรียนรักค่ะอุ๊ยมากรอดยังไงคะเป็นผู้ชายเป็นกระเทยแก้วสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เรียนเด็กเด็ก กินอะไรคะวันพรุ่งนี้